สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ผมโค้ชทันนะครับ วันนี้นะครับก็เป็น อี พี ที่ ห้า นะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบสาม นะครับ มิถุนายนนะครับ เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับปรากฏการณ์นะครับ Bitcoin นะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับที่ผมได้นะครับวิเคราะห์คอลัมน์จากเมื่อวานนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูนะครับ <coughs> มาวิเคราะห์นะครับเส้น อี เอ็ม เอ กันนะครับ ตอนนี้ผมก็ล็อกอินเข้ามาใน Bitkub แล้วนะครับ เรามาดูนะครับ ปรากฏการณ์ Bitcoin นะครับใน Time Frame นะครับ วัน เอช นะครับ นี่เราจะเห็นว่านะครับ ตอนนี้นะครับกราฟนะครับเมื่อคืนนะครับสวยงามมากเลยนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ ของเรานะครับ เส้นสีแดงเห็นไหมครับ ตัดเส้นสีน้ำเงินและก็เส้นสีเหลืองนะครับ ผ่านขึ้นมานะครับ สวยงามมากจากจากเมื่อวานนะครับ เห็นไหมครับ ครับ ตัดขึ้นมาสวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับ ผมฟันธงและวิเคราะห์ครับว่าวันนี้นะครับนะครับ บิตคอยน์นะครับนะครับ price action นะครับ น่าจะทะลุนะครับ สามแสน ขึ้นไปนะครับ เพื่อไป test นะครับ แนวต้าน สามแสนสองหมื่น นะครับ อาจจะเป็นวันวันใดวันหนึ่งในสัปดาห์นี้นะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะเกินในสัปดาห์นี้นะครับ น่าจะขึ้นไป test นะครับ สามแสนสองหมื่น ได้นะครับ จากที่ผมวิเคราะห์มาเมื่อวานนี้นะครับ จากที่คอลัมน์ Holder Digest นะครับ ได้วิเคราะห์เมื่อวานนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นจริงนะครับ เพราะว่าหลังจากที่นะครับ ราคานะครับ sideway อยู่ที่ สองเก้าหก นะครับ สองเก้าหก สองเก้าศูนย์ ครับ อยู่ประมาณนี้หลายวันหลายสัปดาห์นะครับ เพราะนั้นตอนนี้ price action นะครับ ฝั่ง buy นะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ และก็สัญญาณนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ ก็นะครับ ชัดเจนนะครับ แสดงให้เห็นเลยครับ ว่าตอนนี้ตัดขึ้นมานะครับ มาดูใน time frame นะครับ โฟร์ เอช นะครับ เราจะเห็นว่าเส้นสีแดงนะครับ ตัดเส้นสีเงินขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ ตัดเส้นสีน้ำเงินขึ้นมาแล้ว แต่ตอนนี้กำลังจะทำอะไรครับ ถ้าวันนี้นะครับ ทะลุนะครับ สามแสน ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ ในจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทะลุ สามแสน ขึ้นไปได้แน่นอน หมายความว่าเส้น อี เอ็ม เอ สีแดงจะตัดนะครับ ผ่านเส้นสีเหลืองขึ้นไปแน่นอนนะครับ ใน time frame โฟร์ เอช นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าวันนี้นะครับ น่าจะทะลุ สามแสน ขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็อีกวัน สอง วันหรือในสัปดาห์นี้ น่าจะขึ้นไป test นะครับ แนวต้าน สามแสนสองหมื่น นะครับ แล้วเราลองมาดูใน time frame นะครับ นะครับ day วัน นะครับ โอ้โห แท่งใหญ่เลยนะครับ day วันนี้แท่งสีเขียวใหญ่มากเลย เพราะนั้นเราจะมองที่ไหนครับ ผมมองว่าน่าจะไปถึงนะครับ สามแสนสี่พันด้วยซ้ำนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ผมจะทำให้ดูครับนะครับ ตรงนี้นะครับ สามแสนสี่ เนี่ยครับ ตรงจุดนี้ผมคิดว่าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ น่าจะทะลุนะครับ สามแสนสี่พัน ไปได้ในด่านนะครับ เป็นอันนี้เป็นด่านย่อยนะครับนะครับ แท่งเทียนนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะผ่านไปได้นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ในวันสองวันนะครับ และก็แน่นอนครับ time frame ใหญ่ที่เราเห็นใช่ไหมครับ สามแสนสอง ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับ ไม่ไกลเกินเอื้อม น่าจะเป็นการ test ครั้งสำคัญเลย ถ้ารอบนี้ทะลุผ่านเนี่ย สวยงามมากเลยนะครับ เพราะว่าเส้นนะครับ อี เอ็ม เอ สีแดงนะครับ ใน time frame day วันเนี่ยนะครับ จะตัดเส้นสีน้ำเงินขึ้นไปนะ เพราะว่า เขาตอนนี้เขาตัดอยู่เหนือ ถ้าเรามองใน time frame day วันเห็นไหมครับ เส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงินนะครับ เขาอยู่เหนือเส้นสีเหลืองอยู่แล้วครับนะครับ นั่นหมายถึงว่าเขายังรักษาระดับ ขาขึ้นระยะกลางได้ดีนะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาตัดนะครับ เส้นสีแดงตัดสีน้ำเงินขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ และขนานขึ้นไปสามเส้นสวยงามเนี่ย แน่นอนครับ เทรนขาขึ้นระยะกลางถึงยาวจะกลับมาทำงานพร้อมกันนะครับ นะครับ จะสวยงามมากนะครับ ตอนนี้เขาเหมือนพยายามเห็นไหมครับ พยายามจะโค้งจะตัดเส้นสีน้ำเงินขึ้นมาให้ได้นะครับ นั่นหมายถึงว่าจะต้องทะลุ สามแสน แล้วก็ สามแสนสอง ขึ้นไปให้ได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็นะครับ วิเคราะห์กันเพียงแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตนะครับ แล้วเราจะมาดูปรากฏการณ์ Bitcoin นะครับ กันอีกในวันต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจนะครับ ก็ช่วย Subscribe นะครับ ช่องของผมให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ